แล้วผมอยากให้กิมมิ่งนะครับวันนี้ก็จะมาบอกเรื่อง นี่นะครับแจกฉลองครบ10 ปีพอยแบงค์นะครับจัดหนักนะ ไม่ยากนะครับแค่เข้าร่วมกิจกรรมแค่นี้นะครับผมตอนคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ได้อะไรมากเลยครับผมฮ่าฮ่าฮ่า นี่ครับทำอย่างนี้ เนี่ย แป๊บนึงทำไม่เป็น โอ้ได้มอไซค์แล้ว นาฬิกา ของอะไรวะเนี่ย ได้ iPad ด้วยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เติมเงินแล้วก็ จัด อะไรวะ มันต้องเติมเงินด้วยไม่เฟลเลยไม่เฟลไม่เฟล ไม่เฟลไม่เฟลไม่เฟล แม่งเลยเลย แม่งเลย แป๊บนึงมันไม่ติดอ่ะ นะครับ ต้องเติมเงินอ่ะสอนไม่ได้เอ็นเติมเงิน ไงดี ก็ลองไปทำมันนะก็ไม่ยากนะก็เติมเงินนะแล้วก็กด เอาอินก่อนนะแล้วก็เติมเงินแล้วก็สุ่มเอานะครับไม่ยากนะก็กดสตาร์ทตรงนี้นะครับผมก็จะปุ๊บปุ๊บเสร็จ ให้นะผมก็แค่นี้ครับบ๊ายบายยูยูยูเย้ฮ่า